เรื่องฝากเล่า หัวหน้าพยาบาลกับเด็กน้อยที่น่ารัก เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากคุณกุลนะคะ คุณกุลเล่าให้ฟังว่า คืนวันที่เกิดเหตุ กุลได้อยู่ที่บ้านกันค่ะ เพราะที่บ้านมีปาร์ตี้เล็กๆระหว่างญาติพี่น้อง ขณะที่กำลังคุยกันไปกินกันไปอยู่นั้น พวกเด็กเล็กๆก็วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน แตงกวาน้องผู้หญิงคนเล็กสุดก็ถือแก้วน้ำเดินไปเดินมา แล้วจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุ มีเสียงขวดแตกดังเพลง ทุกคนในงานก็หันไปตามเสียงนั้น แต่สิ่งที่เห็นในตอนนั้นคือ น้องแตงกวาเดินไปหยิบเอาปากขวดที่แตกเป็นปากฉลามแหลมๆขึ้นมาแล้วถือเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นพอแม่ของน้องแตงกวาเห็นก็ตกใจและกลัวอันตรายจึงรีบวิ่งไปเอาเศษขวดออกจากมือลูก แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่น้องแตงกวาปล่อยมือจากเศษขวดพอดี ซึ่งมันกำลังจะหล่นจากมือของน้อง แม่เลยเอามือไปรองรับก่อนที่มันจะตกลงทิ่มเท้าน้อง ปรากฏว่าขวดมันบาดมือแม่น้องแตงกวาเลือดออกเต็มไปหมด เป็นแผลยาวพอสมควรและไม่สามารถที่จะทำแผลกันได้เองก็เลยต้องไปโรงพยาบาลกันตอนนั้น โดยที่เราก็ไปกับเขาด้วย พอถึงโรงพยาบาลเข้าแผนกฉุกเฉินหมอก็ทำแผลเย็บหลายเข็มมาก คุณหมอดูจากแผลและอาการแล้วเลยบอกให้นอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการก่อน กลัวว่าแผลจะอักเสบแล้วก็ติดเชื้อ เพราะพี่สะใภ้ก็เริ่มมีไข้ขึ้น และเราก็เป็นผู้โชคดีที่จะได้อยู่เฝ้าพี่สะใภ้ในคืนนี้ คืนแรกก็ได้นอนห้องรวมเนื่องจากไม่มีห้องว่างเลยแต่พอรุ่งเช้าเจ้าหน้าที่ก็มาบอกว่าได้ห้องแล้วก็เลยได้ย้ายเข้าไปนอนห้องเดียว ลักษณะของห้องคือพอเปิดประตูเข้าไปประตูก็ติดกับห้องน้ำพอดี ในห้องก็จะมีทีวีตู้เย็นโซฟาตัวเล็กเตียงคนไข้ส่วนระเบียงก็จะอยู่ข้างหัวนอน พอเราจัดแจงเก็บของเสร็จเรียบร้อยก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน พอค่ำๆญาติก็พาน้องแตงกวามาหาแม่ แต่พอตอนจะกลับนี่สิ นางงอแงจะขออยู่ที่โรงพยาบาลด้วย ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ยอมให้นางนอนเฝ้าแม่ด้วย คืนนั้น เรากับน้องแตงกวาก็ปูผ้านอนข้างๆเตียงที่พี่สะใภ้นอนนี่แหละค่ะ พอช่วงดึกๆเรากำลังเคลิ้มๆจะหลับ ก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาเคาะที่ห้องบอกว่าจะมาขอวัดไข้ แล้วพยาบาลก็บอกกับพี่สะใภ้ว่า ไม่มีไข้แล้วนะคะพรุ่งนี้ได้กลับบ้านแน่นอนค่ะ แต่พอเรารู้สึกว่าพยาบาลเขายืนมองน้องแตงกวาอยู่พักหนึ่งก่อนจะออกเดินจากห้องไป เราก็สงสัยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าน้องแตงกวาน่าเอ็นดูก็ได้ แล้วพอเราเตรียมตัวจะนอนอีกรอบอยู่ๆน้องแตงกวาก็ลุกขึ้นมาทำท่าจ๊ะเอ๋ เราก็คิดว่านางคงเล่นกับเราเลยดุไปว่านอนได้แล้วแตงกวาดึกแล้วลูกเดี๋ยวจะให้พยาบาลมาฉีดยาเลยนะถ้ายังไม่ยอมนอน เวลาผ่านไปจนเราใกล้จะหลับ เราได้ยินเสียงพี่สะใภ้เรียกเรา บอกว่าให้ดูน้องแตงกวาหน่อยเห็นน้องเดินเข้าห้องน้ำไป เราก็เลยลุกไปดูแล้วแอบได้ยินนางคุยกับใครก็ไม่รู้ในห้องน้ำ พอนางออกมาก็หันมาบอกเราว่า พี่เขาพาหนูมาฉี่แล้วค่ะ เรานี่งงเลย ในใจก็เริ่มหลอนๆแล้วตอนนี้ แล้วพอน้องออกมาน้องก็ไม่ยอมนอนเอาแต่เล่นจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋กับใครอยู่ก็ไม่รู้ พอถามว่าเล่นอะไรกับใครบอกว่าเล่นอยู่คนเดียวทำไมไม่นอน น้องแตงกวากลับบอกว่า เล่นกับพี่เขาค่ะ พอถึงตรงนี้เรานี่ขนลุกขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนั้นเลยต้องพูดออกไปลอยๆว่า แค่มารักษาตัวนะคะไม่ได้มาแย่งที่ทางอะไร พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วอย่ามารบกวนกันเลยนะ จากนั้นน้องก็นอนหลับลง เราก็หลับส่วนพี่สะใภ้หลับยาวคงเพราะฤทธิ์ยาด้วยละมั้ง แล้วเราก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะเห็นพี่สะใภ้ลงจากเตียงมานั่งกอดน้องแตงกวาแล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเสียงดังลั่นตึกเลย เราตกใจมากไม่รู้ว่าพี่สะใภ้เป็นอะไรพยาบาลได้ยินเสียงกรีดร้องก็แตกตื่นวิ่งเข้ามาในห้องตอนนี้มือของพี่สะใภ้เลือดออกเต็มไปหมดแผลที่เคยถูกเย็บเอาไว้ดูเหมือนมันจะฉีกขาดพอพยาบาลจะทำแผลแล้วก็ห้ามเลือดพี่สะใภ้ก็ไม่ยอมกอดน้องแตงกวาเอาไว้ไม่ยอมปล่อยเลยกอดอยู่ตลอดเวลาจนเราต้องไปแกะไปแยกน้องออกมา พอน้องมาอยู่กับเราพี่สะใภ้ก็บอกอีกว่า อย่าปล่อยน้องแตงกวานะกอดเอาไว้กอดเอาไว้ แล้วก็ให้เราโทรหาสามีให้มาทันที แล้วนางก็จะย้ายโรงพยาบาลทันที ไม่อย่างนั้นน้องแตงกวาต้องตายแน่ๆ พอเราได้ยินแบบนั้นเราก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็โทรหาสามีนาง พอประมาณ 40 นาที สามีนางก็มาถึง แต่ก็ยังย้ายออกทันทีไม่ได้ ต้องรอหมอเจ้าของไข้มาก่อน แต่พี่สะใภ้ก็ไม่ยอมเข้าไปรอในห้องนั้นอีก ต้องออกมารอตรงแถวเคาน์เตอร์พยาบาล แล้วระหว่างที่รอหมออยู่นั้น พี่สะใภ้ถึงยอมเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้น ตอนกุลหลับ พี่ได้ยินเสียงน้องแตงกวามันหัวเราะ ก็เลยลืมตาดู พี่เห็นแตงกวานอนอยู่บนโซฟา แต่นอนบนตักผู้หญิงคนหนึ่ง ผมซอยสั้น มีแผลเป็นยาวใหญ่บนใบหน้า ดูยังไงมันก็ไม่ใช่คนแน่ๆกุล ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่บนโซฟา ส่วนกุลก็นอนอยู่ข้างเท้าผู้หญิงคนนั้นเลยนะ พี่เรียกกุลยังไง กุลก็ไม่ยอมตื่น เรียกแตงกวา แตงกวาก็ไม่สนใจ เอาแต่นอนหัวเราะ พอพี่เรียกบ่อยๆเข้า ผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองหน้าพี่ พี่นี่แทบช็อกเลย เพราะหน้าซีกที่หันมา มันยุบหายไปแถบหนึ่ง พร้อมกับแสยะยิ้มให้พี่ แล้วก็มีเสียงพูดออกมาว่า เด็กคนนี้น่ารักดี ขอเอาไปเลี้ยงนะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เอาผ้าของโรงพยาบาลมารัดคอของน้องแตงกวา พี่เลยกระโดดจากเตียงจะไปดึงตัวน้องแตงกวาออก แต่คว้าเท่าไหร่ก็ไม่ถึงตัวแตงกวาสักที คว้าโดนแต่เสาน้ำเกลือ จนพี่เห็นแตงกวาเริ่มจะดิ้นดิ้นเหมือนจะหายใจไม่ออก พี่เลยนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย นึกบทสวดอันไหนได้ พี่ท่องหมด แต่ก็ไม่ไป จนสุดท้ายพี่ก็โมโห เลยบอกไปว่า ถ้าไม่ปล่อยลูกกู กูจะแช่งให้มึงทรมาน มากกว่าที่มึงเป็นอยู่ร้อยเท่าพันเท่า จะแช่งให้ตกนรกขุมที่ลึกที่สุด แล้วก็ทรมานที่สุด พอพี่พูดจบก็คว้าตัวแตงกวาออกมากอดไว้ได้ แล้วก็ร้องกรี๊ดอย่างที่กุลเห็นนั่นแหละ พอเราหันมาถามน้องแตงกวา น้องแตงกวาก็บอกว่า พี่คนนั้นใจดีนะ เล่นกับหนู แล้วก็เล่านิทานให้หนูฟังด้วย เขาเอาสร้อยสวยๆมาใส่คอให้หนูด้วยนะ แต่กลิ่นมันแรงมาก หนูเหม็น แล้วหนูก็หายใจไม่ออก พอพี่ๆผู้ช่วยพยาบาลที่นั่งฟังอยู่ ได้ยินเรื่องราวแบบนั้น ก็ถึงกับหน้าเสียกันเลย แถมยังบอกว่า คนที่ผู้ป่วยเจอน่ะ น่าจะเป็นหัวหน้าผู้ช่วยคนเก่าค่ะ แกขึ้นไปตากผ้าชั้นบน ตอนที่มารับเวรตอนดึก ไปตากบนดาดฟ้าชั้น7ของตึก แล้วก็ไปเจอกับเด็กเล็กๆ ลูกของแม่บ้านที่ขึ้นมากับแม่เขากำลังจะไปเก็บของเล่นข้างนอกระเบียงดาดฟ้า แกเลยอาสาปีนออกไปเก็บให้ แต่เกิดพลัดตกลงมา หน้ากระแทกลูกกรงชั้น5 ชั้น4 แล้วก็ชั้น3 จนร่างมาค้างอยู่กับเหล็กแหลมๆตรงลูกกรงระเบียงชั้น2 ห้องที่คนป่วยนอนนี่แหละค่ะ คนป่วยทั่วไปถ้าไม่มีเด็กตอนมาพักห้องนี้ก็ไม่เคยเจออะไรนะคะ แต่ถ้ามีเด็กมาอยู่ด้วยก็มักจะเจอแบบนี้ทุกราย แต่ที่ให้คนป่วยมานอนห้องนี้ก็เพราะเห็นว่าตอนแรกไม่มีเด็ก เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรค่ะ แต่ไม่คิดว่าจะเอาน้องมานอนเฝ้าด้วยล่ะค่ะ พอเราฟังแบบนี้หลอนเลยค่ะ ไม่กล้าเดินเข้าห้องน้ำคนเดียว ไม่กล้าที่จะเข้าห้องน้ำกลางดึก หรือทำอะไรเลย รอจนพี่สะใภ้ย้ายโรงพยาบาลออกเลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ชบาแก้วขอขอบคุณ คุณกุลธิดาด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ชบาแก้วนำเรื่องนี้มาแชร์ต่อ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ชบาแก้วด้วยนะคะ ชบาแก้วรักทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเรื่องผีของชบาแก้ว ทุกเรื่องที่เล่าขอให้ฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะคะ วันนี้ชบาแก้วไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ